ย เสียงดังเลย นู่น เอาขนอะไรมาขนช้าง ไม่รู้ว่าลงตรงไหน โอ้ ลงได้ไหมนะ ถึงแล้วเราพา อั่งเปา มาวัดวันนี้ วัดสามราชนุกูลนะคะ อยู่โชคนาสาม เขาจะเอาช้างลงตรงไหนนั้น เอาช้างลงตรงไหนนั้น ถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเขากำลัง ขยับ เพื่อที่จะเอาช้างลงนะคะ วันนี้พาอั่งเปามาด้วย พาอั่งเปามาด้วย พาย่ามาด้วย <laughs> หลวงตามาดูช้างแล้วหลวงตา <laughs> อ๋อ รถดวงตาบังลมด้วยเท่ อ้าวแล้วของใครอยู่เชือกหนึ่งตรงนู้นน่ะ นู่นน่ะเชือกหนึ่งของใคร
ใช่พูดตะรินตะริน เก้าอี้นี่ไม่ต้องเอาลงใช่ไหม ไม่ต้องเอาลงใช่ไหม ไม่เก้าอี้ไม่ต้องเอาลง ลงได้อยู่เอาแต่ขี้ช้างลงอ่ะ เออเอาแต่ขี้ช้างลงพ่อ
ไม่ได้ใส่ไม้กวาดมาบ่
เอาขาเขี่ยมาเลย
ขาเขี่ยมาเลย
ทั้งหมด7เชือกครับพี่แจ็คโอ้ ทั้งหมด7เชือกครับ
สนุกเลยสนุกเลย
สนุกเลยนะครับผม7เชือกก็น่าจะเป็น ของใครอีกเชือกนึง
อะไรนี่3 4
ฮะ
แล้วใครอีก
5 6
ใคร5 6
ขวัญเมืองกับ บาบาแล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
รถอันนั้นแน่เลย รถพระครูบ่ รถพี่ก้อง เออใช่ ทำไมไม่มาลงใกล้ๆกันตรงนี้ไม่ได้บ่
มัน ไอ้ชอบทำเรื่อง
ฮะ ตัวแม่ใส่มาเชือกเดียวนะคะใส่ผู้โดย ตัวลูกใส่2เชือกทองคำ กับทองแท้ เพราะผู้ดอยเขาหุ่นใหญ่นะ เอา ผู้ดอยเขาตัวใหญ่
ถอยมาเลยถอย
ลงเขากำลังลง
มาเลย ถอยมาเวนมา มาเลยมา มานี่เวนมาเวน มานี่มา สูง สูง ดูมันมอง
ดูเปล่ามันจ้องทรงผมเขาเท่นั่นน่ะ <laughs> ร้อนเด้ เอาช้างลงค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงวัดแล้ว เดี๋ยวก็ แห่กี่โมงเนี่ยเขาแห่กี่โมงแต่แจ็ค บ่ายโมงเหรอ เย็นเย็นบ่าย 2บ่าย 3บ่ แห่รอบบ้านบ่ นู่นอยู่นู่นอีกเชือกหนึ่งนะ นู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะ ทั้งหมด7เชือกนะคะ ทั้งหมด7เชือก ฮะ
นี่เอาตรงต้นนี้ละมั้งนี่ผูกต้นนี้อ่ะนี่เอาโซ่มาผูกต้นนี้เลยสามต้นเนี่ย ในร่มเนี่ย
ล็อกคออ่ะเอาเชือกล็อกคอเลย
เนี่ยสามต้นเนี่ย
แจ็ค เนี่ยตรงต้นนี้แหละสามต้นเนี่ยตรงนี้แหละล็อกคอเลยล็อกคอเลยก็ได้
เอาลงแล้วก็กินค่ะทีนี้น่ะ ลงรถได้ก็กิน เอ้ยดึงใหญ่เลย <laughs> ขาที่5ออกแล้วนั่น อ่ะโอเคค่ะ FC คลิปนี้ก็นะคะถึงแล้วนะคะถึงแล้วก็นี่ เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวนะคะรอแห่เข้าไหว้นะคะแห่ช่วงบ่ายค่ะช่วงบ่ายโอ้ ดูเขาลงเขาลง อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันก่อนนะคะเจอกันกับ ช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่ายนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ